Alter, was?
อะไรเนี่ย
Boah. How?
โอ้ดูความใหญ่ เขาเดินผ่านเขาไม่เห็นเหรอโอ้
How I not see that?
ไม่รู้
Crazy big.
โอ้เน่วิฟีเหรอ Eins zwei drei.
Three.
ป้าดดูความใหญ่
So big, huh?
Brain นะ
Big brain. Smart mushroom.
หาอีกสิโอ้ยน้องทากโอ้เนี่ยมีคนปัดไปได้อีกแหละเขาผ่านไปได้ยังไง สวยเลยนะชาซิไลน์มีไหม Follow you stick โอ้ยโอ้โห ทุกคนดูสี สีของเห็ดป้าดกับใบไม้กลมกลืน เห็นกันไหมคะ โอ้โห ดูสิ มันช่างกลืนกันจริงๆเลย ข้างๆนี้ก็เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงแน่นอยู่นะเนี่ยโอ้อ้วนมากปฏิโทว้าว ว้าว แน่นๆเลยค่ะ